ภารกิจของเราในวันนี้คือเราจะเอากล้องที่เป็น body เปล่าๆเลย เอาไปแต่งตัวกัน ลงมาชั้นสี่ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอร้านละ อ่ะตามมา และแล้วเราก็มาถึงนะครับ ร้าน Exclusif นะครับ by Big Camera ครับ เดี๋ยวเราจะเอากล้อง เอส วัน เอช ตัวนี้เข้าไปแต่งตัวข้างใน เดี๋ยวดูดิว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ย จะมี support กล้องตัวนี้ได้เยอะขนาดไหน เข้าไปดูด้วยกันไป ลองดูดิมีอะไรบ้าง
ก็เป็นแบบเป็น full set เลยนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ
อ่า
ครับผม
นี่เอามาวางดูดิ นี่
อ่า
ไอตัว rig ที่เป็น Top Handle เนี่ยมันมีหลายแบบครับ ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่า NATO Rail ครับ ซึ่ง NATO Rail ตัวเนี้ยบางเคสเนี่ยสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใส่ไม่ได้เนี่ย คุณสามารถที่จะซื้อตัวนี้เป็น NATO Rail นะครับ ติดเข้าไปที่เคสได้แล้วเราใส่เข้าไป อันนี้เป็น Monitor Mount ครับ เดี๋ยวเราจะประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวไปดูว่าว่ามันครบเซตแล้วมันจะสวยขนาดไหน
ใช่ นี่แบบนี้ครับผมอ่าประมาณสี่ชิ้น
ไม่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของการทำงานแบบไหน
เรียบร้อย
การติดตั้ง rig พวกนี้มันสามารถปรับจูนเพื่อให้เข้ากับการทำงานของเราได้แบบ แทบเรียกได้ว่าทุกประเภทเลยทีเดียวอ่ะ คืออย่างกรณีวันนี้คือเราเน้นการถ่าย handheld แล้วก็การเข้าช็อตแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบเร็วๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถปรับองศาในการจับแบบนี้ได้เนี่ย มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ประกอบกับเวลาเราต้องการมุมต่ำเราก็จะมีการถือแบบที่เป็นแบบกระเป๋าแบบนี้อ่าแล้วพอเราถ่ายมุมต่ำปุ๊บ เราไม่ต้องเอื้อมมือไปกดชัตเตอร์ เรามีปุ่มชัตเตอร์ให้กดตรงนี้ได้เลย หรือในกรณีที่เราอยากจะถ่ายแบบที่ให้กล้องมันนิ่งหน่อยเราถือแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้ได้ปั๊บ ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งไอตัว grip ที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยมันทำให้เราจับได้ถนัดยิ่งขึ้นนะ เราอยากได้เลนส์ที่เอาไว้ถ่าย Portrait Video นะ ซึ่งเลนส์ที่ถ่าย Portrait Video กับ Full Frame เนี่ยผมอยากได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ขอ F กว้างๆหน่อย อยากให้ละลายหลังเยอะๆนะแนะนำหน่อย
ครับ F หนึ่งจุดสี่อันนี้เลยครับของ Panasonic Lumix นะครับครับผม นะครับ
นี่ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ วันนี้เราจะเอามาใช้กันครับ เออถ้าพูดถึงเลนส์ เราถ่ายวิดีโอก็ต้องมี เอ็น ดี ป่ะ <laughs> นี่คือปล้นทุกอย่าง ปล้นทุกอย่างที่มาถ่าย portrait ในวันนี้ ในส่วนที่เป็นยี่ห้อที่ฮิตที่สุดนะณตอนนี้ที่การใช้งานเนี่ยก็คือตัว polarpro Peter McKinnon Edition นี่อยู่นี่แล้ว ที่นี่ก็มีเหมือนกัน นี่เป็นเวอร์ชันสองด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่นะครับ ที่นี่อยู่ที่ Central World นะ อยู่ชั้น สี่ ร้านนะจะอยู่ข้างๆ True นะครับ เดินเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เจอพี่ท็อปกับทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ เขาสามารถดูแลให้ได้ทุกเรื่องเลยครับ ตรงโซนที่เป็นกล้องตรงนี้เนี่ยคือจะบอกว่ามีกล้องครบครันมากๆเลยแล้วก็มีแทบจะทุกรุ่นเลยอะสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ขอหยิบจับกล้องพวกนี้ได้เลย คือไปจนถึงการเปิดใส่แบตเปิดดูเช็คนู่นนี่ได้เลยป่ะ
ลองเล่นได้เต็มที่เลยครับ
ลองเล่นได้เต็มที่เลยอ่ะ
ครับผม
ลองมาดูโซนนี้กันโซนนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าครั้งก่อนหน้านี้คือผมก็มาทำกิจกรรมที่นี่เหมือนกันซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนการทำกิจกรรมมาดูตรงนี้มา คุณสามารถที่จะติดต่อ Big Camera นะครับให้เขาไปจัดไลฟ์สดนะครับที่สถานที่ของคุณได้แล้วก็จัดอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับสิ่งที่คุณแบบว่ากำลังจะทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบไลฟ์ขายของไลฟ์จัดรายการหรืออะไรต่างๆนานานะครับที่นี่มีของให้คุณได้ครบหมดทุกอย่างเลยสามารถไปหาถึงบ้านเลยสำหรับคนที่มีกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อจากที่ไหนนะครับขอให้คุณมีประกันศูนย์นะส่งมาให้ที่นี่เลยครับ Exclusive Cleaning Service นะครับเขาจะทำความสะอาดกล้องให้คุณอย่างเนียบเลยเอามาทิ้งไว้ไปเดินห้างแล้วค่อยกลับมารับสุดยอด ไป Setup ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนางแบบของเราก็มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไหม
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยไป วันนี้จบไปแล้วครับกับการถ่าย Portrait นะครับแล้วก็ setup ตัวนี้เลย Panasonic Lumix เอส วัน เอช นะครับเต็มชุดกับตัว Small Rig นะนี่และที่นี่เลยครับ Exclusive by Big Camera ครับสำหรับน้องนุ๊กครับมีช่องทางให้ติดตามไหมครับอืม
ค่ะค่ะก็มี ไอ จี นะคะนุกค่ะ underscore จริยาค่ะแล้วก็ Facebook นะคะนุกจริยาตรีสันติสุกุลค่ะ
อ่าเข้าไปติดตามน้องได้นะครับ
ค่ะฝากติดตามได้นะคะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดู Portrait วิดีโอสวยๆนะครับจากน้องนุ๊กครับกับ setup นี้เลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
You won't ever find me at a club. Cause if I ever tried to cut a rug, by the time the night is done, you will know that I'm a strange one. I don't ever know what to do, how to find a beat, how to groove. But I dream about finding you. You make me wanna sway. And you'd say, dance with me, 나랑 춤출래. I don't care about where or when. Pick a song that never ends. Dance with me, 나랑 춤출래. Close your eyes, just move your Body. If you only knew what it's like to feel like you have all eyes on every little move you make, you can't seem to find your way. Maybe all this time I've lied. Maybe I just never tried. 'Cause boy, when I'm alone with you, you make me wanna sway, wanna move. Dance with me, 나랑 춤출래. I don't care about where or when. Pick a song that never ends. Dance with me, 나랑 춤출래. Close your eyes, just move your body. Da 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 da.
หลังจากที่เราถ่าย Portrait Video เสร็จแล้ว เราก็ได้เวลาทดลองนะครับ ราเมนมิชลินนะครับ ซึตะ Japanese โซบะครับ ไปครับไป เรามาที่นี่เราต้องสั่งตัวที่เป็นตัวท็อปของมันถูกป่ะ นี่เราจะสั่งตัวนี้เลยครับ เป็นซึตะนะครับ signature โชยุโซบะนะครับ คู่มือเนี่ยเขาบอกว่า สาม วิธีลิ้มรสความอร่อยนะครับของราเมงตัวนี้ก็คือ อันดับแรกเลยคือให้ชิมน้ำซุปอย่างเดียวก่อน สอง ก็คือชิมน้ำซุปกับท็อปปิ้งของราเมงเนี่ยเพื่อสัมผัสรสชาติที่มันแตกต่างกัน เพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยเขาจะหยอดพวก balsamic truffle sauce หยอดอะไรพวกเนี้ยลงไปในจุดต่างๆของชาม แล้วพอเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะได้รสชาติที่แตกต่างกัน ส่วน step ที่ สาม เลยก็คือคลุกทุกอย่างเข้าหากันนะครับ แล้วก็กินเข้าไปทีเดียว
ทำไมต้องทานภายในห้านาทีอะครับพี่
เพื่อจะได้รสชาติดั้งเดิมของราเม็งครับ ถ้าเกินจากนั้นเพราะเส้นของเราจะเป็นเส้นสดจะทำให้เสียรสชาติครับ
แล้วชามพี่วางปุ๊บผมจับเวลาห้านาทีเลย
ห้านาที ไอ้เหี้ย ให้เราทดลองชิมน้ำซุปก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอ่ะชิมก่อน อืม คือจะบอกว่าน้ำซุปมันเข้มข้นมาก ถึงขนาดที่ว่าแบบกลิ่นของทรัฟเฟิลแม่งลอยขึ้นมาแบบตีจมูกเลยอ่ะอ่ะชิมตรงจุดอื่นบ้างนะครับ ตรง balsamic แล้วก็ทรัฟเฟิลอืม มันก็จะมีรสเปรี้ยวของ balsamic ขึ้นมา ถ้าพูดถึงราเมงอ่ะมันก็ต้องพูดถึงเรื่องของเส้นด้วยถูกป่ะ แต่เส้นที่เนี่ยอ่าเป็นเป็นเส้นแบบเส้นโซบะ เวลาเราเวลาเราลากเส้นมันขึ้นมาเนี่ย มันจะดูดน้ำซุป มันจะอมน้ำซุปขึ้นไปด้วยเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินเส้นเข้าไปเนี่ย มันจะบวกกับน้ำซุปเข้าไป ให้ความแบบกลมกล่อมกลิ่นหอมทรัฟเฟิลมากๆอื อืม ดี ผลงานของเราในวันนี้ครับ <laughs> พบกับ Tips and Tricks ดีๆในการถ่ายวิดีโอได้ที่ Benjamin Filmmaker ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า